สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้มาอัปเดตอันพี่น้องบอนสี
ต้นบอนนะครับที่ที่บอก พี่น้องไว้เนาะว่า ที่ว่าบอนอบไว้ประมาณสิบมื้อหรืออาทิตย์หนึงก็สิเปิดให้เบิ่งครับผม ตอนนี้ก็
ที่เปลี่ยนกระถางต้นน้อยๆนะคะที่คลิปงวด
ที่เปลี่ยนกระถาง ตะคลิปก่อนๆนะครับ
งวดก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวมาเปลี่ยนเดี๋ยวมาให้พี่น้องเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของ ของบอนได้ครับ
เพราะว่า
ที่อบไว้
ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เออว่ามันสิเปลี่ยนแปลงไปหลายขนาดใดนะครับ ต้นบอนก็สิเหลือบ่ซ้ำเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่าก็ส่งออกไปเรื่อยๆเด้อครับผมนี่
เพิ่นมาซื้อไปเรื่อยๆ
เห็นว่าพี่น้อง เพราะก็มีลูกค้าเขามาอุดหนุนอยู่บ้านตลอดเด้อครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงของบอนที่จาก ไปซื้อมาต้นน้อยๆเด้อพี่น้องตอนนี้รู้สึกว่าเขาสิใหญ่ ขึ้นอย่างคักเด้อครับนี่ ตอนนี้สีก็เริ่มกัดสีแล้วครับเริ่มกัดสีเริ่ม แนมเห็นความสวยงามแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นบอนแบบ ค่อนข้างมีราคาจักหน่อยเด้อครับแต่ก็บ่ถึงว่ากับสูงจนเกินไปดอก
งามเนาะ
อืมตัวนี้ก็งามเลยครับ
เริ่มเริ่ม
เริ่มกัดสีแล้วครับนี่
เริ่มด่างกัดสี
เริ่มด่างเริ่มกัดสีแล้ว ตอนนี้หน่อยยังแนมยังบ่ทันรู้เลยครับพอดีน้อยๆนี่สิมาเขียวๆแบบนี้เลยครับนี่ มาเขียวๆเออเป็นลูกใหม่
เป็นลูกใหม่พี่น้องเอามารุ่น รุ่นสีค่ะรุ่นลาย
อันนี้ตอนที่เปลี่ยนกระถางมานี่ก็ได้เกือบสิบมื้อเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ
เกือบเกือบสิบมื้อก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบใหญ่ไวครับผม
ใหญ่ไวเลยพี่น้อง
บอนก็สิเหลือบ่ซ้ำเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่า
นี่ก็ใหญ่ไว
ก็ส่งออกไปซุมื้อ อันนี้เป็นพันธุ์ใด
ธิดาแม่กอง
ธิดาแม่กอง
ตัวนี้เป็นลูกใหม่ค่ะ
ลูกใหม่งามครับผม
ตอนน้อยๆเฮาเฮาเบิ่งบ่ออกดอกพี่น้องพอเขาใหญ่เขาจะเปลี่ยนเลยนี่กัดสี ลายงาม
เป็นลูกใหม่นี่สิบ่มีชื่อเด้อครับสิบ่มีชื่อชื่อเขาก็คือเป็นลูกใหม่เลยตัวนี้ พ่อเม็ดเอาบ่
บ่มี ลูกใหม่คือกัน
ลูกใหม่พ่อเม็ดเอง เพาะเมล็ดสั่งเมล็ดมาเพาะเองเลยครับ
พาหัวก็มีพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิแพ็ค แพ็คของส่งลูกค้าเด้อครับส่ง เอฟ ซี แหละเพราะว่า เอฟ ซี ก็ที่ถ่ายคลิปลงกันก่อนพู้น เอฟ ซี เพิ่นก็สั่งมา จริงก็ส่งส่งทุกมื้อแหล้วครับ ต้นไม้ส่งทุกมื้อแหละ แต่ก็บ่ค่อยมีโอกาสบ่มีเวลาได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย ตัวนี้เป็นถุงเงินถุงทองเด้อครับ ตัวนี้ถุงเงิน ใบนี้สิเป็นถุงทองเด้อครับผม ตัวนี้ห่อครับผม
ยอดอ่อนเขาจะเป็นสีเหลือง
เรื่องงามเนาะนี่เรื่อง ว่าไปแล้วคือยังบอนสามสีเนาะ เป็นบอนสามสีเด้อพี่น้อง ใบละพันเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจ <laughs> คือขั้นตอน แพ็คส่งลูกค้าเด้อครับ กระดาษทิชชู่ห่อก่อน ปกหน้าครับกระดาษทิชชู่ปกหน้าแล้วก็ เทปกาวปิดทับบ่ให้เขาหลุดออกเด้อครับ ต้องฉีดน้ำนำเด้อพี่น้องฉีดน้ำให้ชุ่มๆจักหน่อยเพราะว่ากว่า
ฉีดน้ำ
บอนเขาสิเดินทางไปถึงมือคนรับนี่บางทีก็ สองสาม มื้อเด้อครับ อยู่ที่ขนส่งเด้อพี่น้อง อยู่ที่ขนส่งว่าสิช้าหรือสิไวเด้อครับ
ฉีดน้ำพี่น้อง
ต้องฉีดน้ำ มื้อนี้ก็ส่งจักต้นบ่นี่ ส่งเจ็ดแปดเก้าต้นมั้งเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าต้น
เก้าต้นนี่ฉีดน้ำเด้อพี่น้อง
ฉีดชุบ
ฉีดน้ำใส่ครับบ่ต้องให้ชุ่มแห้งดอกเอาพอดีๆก็ว่า เพราะว่าพืชตระกูลบอนนี่เขาต้องการความชื้นอยู่แล้วครับ ร้อนชื้น นี่ว่าลูกใหม่บ่
ตัวนี้เพชรพันล้านค่ะ
โอ้เพชรพันล้านโอ้ยผู้ใดได้ไปนี่รวยบักอย่างคักเด้อครับนี่
นี่ยังบ่ทันกัดสีได้นี่
ฟังแต่ชื่อครับ
ยังหน่อยอยู่พี่น้อง
ชื่อเป็นมงคลเด้อพี่น้องทั้งเพชรทั้งพันล้าน
ซื้อเขาเพชรพันล้านเลย
เพชรพันล้านหมู่นี้ดิ
ที่ตะบ่ถูกบ่ยาก
หมู่นี้ดิ
ลูกใหม่
นี่ลูกใหม่ทั้งสองเลย
กัดสีเริ่มอันนี้แล้วเฮ็ดลายแล้ว
นี่เริ่มกัดสีแล้ว สำหรับคนที่ชอบบอนนะพี่น้องชอบเลี้ยงบอนสี ซุมื้อบอนสีก็เออบอนสีซุมื้อก็มีหลากหลายสายพันธุ์เด้อครับเป็นแบบพันธุ์ที่เขาผสมขึ้นมาเองนะพี่น้อง
คนมักนี่มักแห้งได้พี่น้อง
ชื่อของบอนเนี่ยก็สิขึ้นอยู่กับกับคนที่เขาผสมขึ้นมาเด้อครับเขาจะเป็นคนตั้งเอง
เขาเพาะเอง
นี่ตัวนี้ ตัวนี้แพ็คเรียบร้อยเด้อครับนี่นี่พี่น้อง ตัวนี้แพ็คเรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะไปใส่กล่องอีกที่นึงนะครับบอลมาส่งไปแบบนี้เด้ เดี๋ยวไปใส่กล่องอีกทีนึง ผ้าเทปเทปกาวปิดหน้าแล้วก็ถุงพลาสติกห่อด้วยครับห่อกันกันน้ำไหลออก เพื่อบ่ให้ไปถือสินค้าของคนอื่นครับผม เราต้องเฮ็ดดีๆครับ นี่ครับ บ่หลุดเด้อครับ
เพื่อ
เพื่อเอ่อเพื่อคนส่งเขา
ขนส่งเขาส่งแบบ พลิกไปพลิกมาพลิกกล้องจังซี่นะพลิก
เออ
เข้า เพื่อความ ปลอดภัย
แม่นอยู่เพราะว่าต้นไม้มันก็ค่อนข้างมีราคาเด้อครับ
เซฟ
ถุงพลาสติกห่อพี่น้องบ่ให้ บ่ให้น้ำเขาไหลออก คือเราเฮ็ดเซฟให้มากที่สุดน่ะพี่น้อง
อย่าให้น้ำมันไหลออก
ต่อไปขั้นตอนก็จะเป็นการห่อเอาลังห่อ อันนี้เจ้านี่หาต้นบ่ นี่เจ้าเดียวกันเนาะหาต้น หกต้นเดี๋ยวจะหน่อยจังแพ็ค ต้องม้วนลังครับผม
นะ
ม้วนลังเพราะว่ากระถางต้นใหม่เขา เขามีความกลมเนาะเขาก็ต้องม้วนลังให้มันกลมๆ เวลาห่อจะได้ห่อง่ายๆห่อแล้วก็ต้นใหม่มาเทียบเลย ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ครับผมแล้ว แข็ง ลังหาซื้อได้ทั่วไปนะครับน้องบอกตื่นๆเป็นไง ตัดลัง ตัดลัง อันนี้นี่ผมไปในไปไปก่อน เรียบร้อย ขาวดี นี่ต้นนี้เป็นลังสองสามเป็นแข็ง เพื่อป้องกันการเสียหาย นี่เป็น นะครับปาด ปาดมันยาวเกินแล้วก็ปาดออกครับตัวนี้เป็นเป็นทั้งเป็นทั้งก้นกระถางนะครับ พี่น้องเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ต้องไปใส่ลังอีกที่หนึ่งด้วยครับ หาต้นเนาะหาหกต้นไปใส่ลังเดียวกัน
หาต้นเจ้าเดียวพี่น้อง
เจ้าเดียวกัน
ต้องไปซื้อลังใหญ่อยู่
ต้องไปซื้อลังใส่
ขนส่ง เรียบร้อยแล้วสาม
เรียบร้อยครับสาม
ย่างสอง
แล้วก็อีกสอง แพ็คเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ต้นที่ห้าค่ะพี่น้อง
ต้นที่หาครับผม เดี๋ยวก็ต้องไปใส่ลังต่างหากนะครับใส่ลังใหญ่ๆต่างหาก
ต้องไปซื้อลังอยู่นำ
นี่ตัวนี้
ขนส่งค่ะ
ต้นนี้ต้นนี้ก็ส่งเจ้าเดียวกันนะครับเจ้าเดียวกันก็ก็นี่แหละ แต่ว่าตัวนี้มันสิแพ็คไปต่างหากได้พี่น้องแพ็คไปต้นเดียวเลยครับส่งต่างหากเลยเพราะว่า โดยที่ว่าเขามีความสูงเนาะต้นไหนมีความสูงเกินนะ สิแพ็คไปต้นเดียวเลยครับตัวนี้ส่งไป แยกแยกแยกกล้องไปนะพี่น้อง แต่ส่งไปเจ้าเดียวกันครับ ต้นนี้
เพราะว่าต้นเขาสูงเนาะพี่น้อง
ต้นเขาสูง จะต้องห่อแบบแข็งแรงเลยครับนี่ต้องเอาลังแข็งๆครับ ลังที่มีความแข็งๆติดเพราะว่า นี่ ตัวนี้ร่างแข็งๆม้วนม้วนม้วนเลยพี่น้องเฮ็ดแบบเดียวกันเลยครับแต่ว่าต้องต้องปิดหัวปิดหยังทั้งเบิดเลยปิดให้แข็งแรง หัวตัวนี้ต่อเลยครับ ตัวนี้ต้นต้นมันยาวเลยครับต้องห่อส่งไปเดียวเลย ถ้าไปใส่ลังรวมเขาบ่ได้ว่ายาวเกิน ก็ห่อคือกันล่ะพี่น้องเฮ็ดคือกันเลยครับแต่ว่า เขาสิใส่อีกชั้นหนึ่ง
ต้องหาลังยาว
ต้องหาลังยาวทับอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้มีชั้นในตัวนี้ชั้นในแล้วทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ <laughs> ต้องแบบให้
สองตันค่ะ
safety สุดๆ นี่ครับ ต้นต้นไม้ครับต้องมีพี่น้องหลักสั่งคือพอก็ได้ก็ต้องเบิ่งนะ คนที่เนาะที่หาเฟซต้องเช็คหาเฟซเขาเบิ่งเขาขายแยกเพจ แต่เป็นหลายต้องสั่งของครับพอสั่งปุ๊บบอกมีอะไรเลยมีลายขายนี่กันมีตึงมีมี ต้องการการมีการฉีดเนาะ ตัวนี้คนเราการ ขาดซื้อแล้ว
นี่พี่น้องได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องห่ออีกสั่นหนึ่งนะครับ
ตัวนี้ซื้อเขาซื้ออีเหนาเด้อพี่น้อง
อีเหนา บอนบานครับผมอีเหนา
บอนสี บอนอีเหนาค่ะ เขาบ่ทันกัดสีเต็มที่
เป็นยังจังราคาบ่สูงครับบอนตัวนี้พี่น้อง ซื้อบ่ม่วนว่าอีเหนา <laughs> ซื้อบ่ม่วนคือชายชนคือ อย่างเนาะ เป็นบอนบานครับผมแล้วก็ห่ออีกสั้นหนึ่งครับ ตัวเก่านี่แหละ ตัวนี้เราก็ตัดเป็นแผ่น กระดาษลังกลมๆนะครับปิดปิดท้ายแล้วก็เทปกาวแล้วก็ติด ระวังแตกความพี่น้องกันเพราะว่าถ้าคนส่งเฮมีเขาก็ต้องรู้แหละคนที่เขาส่งของเนาะ เห็นสัญลักษณ์แบบนี้เขาต้องรู้แล้ว แล้วก็ต้องปิดนี่เท่นึงครับปิดด้านบนอีกเท่นึงแล้วก็ตัดล่างกลมๆครับแล้วก็ปิด
เจาะรูค่ะให้อากาศเขาเข้าเด้อพี่น้อง
เจาะหูในกลางครับระบายอากาศ
คันบ่ระบายนี่ ต้นไม้เขาสิเหลืองค่ะสิเฉา
ค่าส่งต้นนี้ก็สิประมาณ ต้นเดียวสิบ่สี่สิบหรอก
สี่สิบห้าสิบพู้นแหล้วนี่
สี่สิบห้าสิบบาทแต่ว่าเป็นหยังก็ว่าเฉลี่ยใส่กับตัวหุ่นเอา
จ้ะ
ว่าเป็นของเจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกันก็หยวนๆกันไปค่ะพี่น้อง
ยวนๆครับ นี่ตัวนี้ปิดข้างบนนะครับ จอรูระบายอากาศนะครับพี่น้อง เพราะว่ากันต้นไม้บางทีไปถึงสองมือสามมือเนาะเพราะว่ากันอบเดี๋ยวก็จะเช้าได้นะครับ ต้องจออันนี้นะครับปิด ปิดกาวปิด
แพ็คต้นไม้ต้องระวังที่สุดค่ะพี่น้อง การเราสิส่งต้นไม้นี่ต้องแพ็คแบบ
แพ็คดีๆติ
ดีๆเลย
คนที่เขาซื้อเขาก็ อยากได้ ของต้องไปถึงมือลูกค้าเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดนะครับ แต่มันก็ต้องมีมีมีบางครั้งกันแหละพี่น้องที่มันเกิดการเสียหายมันก็ต้องมีคือกันครับ
มีใบเหลืองใบอันนี้ก็มีเด้อพี่น้อง
อืมบ่แม่นว่าบ่มีเลยครับอาจจะมีคือกัน
แต่เดี๋ยวเขาก็ฟื้นค่ะต้นไม้บอนสีตายยากค่ะ ฟื้นเร็ว
ใช่ก็พอแล้วพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครับ ระวังแตก
โอ้โห
ต้องเฮ็ดดีๆนะครับแล้วก็ติดทางนี้นะครับนี่
ติดรอยต่ออีกพี่น้อง
ติดรอยต่ออีก
เรียบร้อยค่ะมัน
เรียบร้อยครับผม
ติดชื่อค่ะ
ลูกค้าเตรียมรอรับได้เลยครับกรุงเทพมหานคร
ติดชื่อผู้รับ
ถ้าว่าเลี้ยงบอนแล้วรวยพี่น้องลองเลี้ยงมึงเด้อ
<laughs> สิรวยรึสิร่วงบุ <laughs>
มันก็เป็นความความชอบของแต่ละคนนะครับ
จ้า
บางคนก็ชอบบอนสีบางคนก็ชอบแคคตัสชอบบ่คือกันครับผมช่วงนี้มันก็เป็นกระแสของบอนเนาะพี่น้อง
เสมาแรงพี่น้อง
กระแสมาแรงเดี๋ยวกระสิแพ็คตัวนี้เป็นลูกใหม่เด้อพี่น้องนี่กระสิแพ็คตัวนี้ต่อเด้อครับ ตัวนี้ลูกใหม่ตัวนี้มาจาก
ต้นน้อยต้นน้อยนี่แพ็คง่ายค่ะพี่น้อง
ตัวนี้มาจากเมืองเลยบ่
จากเมืองเลยค่ะ ไปรับเองค่ะพี่น้อง
ตัวนี้ ไปรับมาจากเมืองเลยครับผม
รับมาตั้งแต่ที่เปลี่ยนกระถางงวดรอบแรกเลยค่ะที่ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ เขาก็ใหญ่แห้งละ
อันนี้ราคาก็
พอขาย
หลายหลายหลายบาทอยู่ด้วยครับ
จากสามร้อยห้าสิบบาท เพิ่นเอาสองต้น กับกวนอิมต้นหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้อง
ไปร่างเดียวกันนะ นี่ครับเจ้าเดียวกันนะครับ เจ้าเดียวกันตัวนี้แล้วกระแยกทรงต่างหากตัวนี้ก็สิไปใส่ร่างร่วมเลยเด้อครับนี่หาต้นนี่
จ้า
ใส่ร่วมไป
เพราะว่าเราบ่สามารถสิใส่ลังเดียวได้เนาะพี่น้อง
ใส่ร่างเดียวกันไปตัวนี้เขายาวครับต้องแยกแยกทรงไปเลย
ยาวแรง แลกส่งให้เพิ่นเลยค่ะ
แข็งแรงครับผม
หาต้นต้นนี้จั่งใส่ลังเดียวกันจ้ะ
คนส่งเขาเห็นเขาก็รู้แล้วครับเขาติด ระวังแตกไว้ เขาก็สิ
จ้ะ
แบบจับของเขาระวังระวังจักหน่อย
เขาก็เขียนกำกับไปนำว่าต้นไม้ค่ะพี่น้อง ก็จะได้รู้
ซึ่งมือเขาก็ส่งหลายแล้วต้นไม้
ต้นน้อยก็แพ็คคือกันกับต้นใหญ่แหละค่ะพี่น้อง แต่เขาก็สิบ่เปลืองกับ
อืมบ่ค่อยเปลืองลัง
ไอ้ลังคือต้นใหญ่เนาะแพ็คง่ายค่ะ
ต้นใหญ่เปลืองลัง ต้นน้อยก็จะเอา พลาสติกครอบด้วยครับ
เป็นต้นขนาดนี้เด้อค่ะพี่น้อง
ต้นน้อยต้นน้อยจะบ่ได้ห่อลังด้วยครับผม ก็ ใส่
แก้วพลาสติกเจาะก้น
เกี๊ยวพลาสติกซื้อมาด้วยครับซื้อเป็นแพ็คมาเลย ใส่สองอันด้วยครับเพราะว่าเขาสีอ่อนต้องใส่สองอัน เขาบ่ค่อยแข็ง
เจาะให้เขามีอากาศเข้าค่ะพี่น้อง
กาเขา
ต้นไม้เราสิบ่ได้เหลือง
มีดบ่เข้าคือพลาสติกมันแข็ง ไปหอดลูกค้าเหลืองไอ้แมะบ่ได้เลย <laughs> จากที่สร้างต้นไม้ได้สมผัก <laughs>
นี่ค่ะ
อ๋อ แข็งโป๊ก ไปตามด้วยเทป
ตัดเจ็บ
คือเก่า
อันนี้เราก็ไปใส่ลังอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง
ง่ายๆครับผม รับรอง ปลอดภัย ตัวนี้เฮ็ดใหม่กันนะ
แต่แต่เราสิประยุกต์เอาค่ะพี่น้อง
เฮ็ดใหม่วะเนาะ
นี่สิแหละงามแล้ว
งามแล้วบ่เอ้าสองเปลี่ยน
จ้ะ สองแบบแต่แต่เราสิประยุกต์เอาล่ะค่ะ
เดี๋ยวจะเฮ็ด ได้คือกัน เรียบร้อยครับ
ใส่กล่องป้าบาน
คุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เดี๋ยวก็ บางทีมื้ออื่น อากาศดีๆสิเข้าป่าเด้อพี่น้อง
สิมีเฮ็ดให้เก็บบ่พี่น้อง
ถ้าบ่มีเห็ดให้เก็บก็สิย่างเด็ดใบไม้เล่นให้พี่น้องเบิ่ง
<laughs>
<laughs>
อากาศมันเย็นๆแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวช่วงบ่ายไปส่งต้นไม้แพ็คให้แล้วนะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ